ผมไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งมาเว้ย ซึ่งมันเป็นโพสต์ที่น่าสนใจนะครับมาดูเขาตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเป็นยาโตโร่รู้สึกเหมือนตัวเองคือยาโตโร่กลับชาติมาเกิดนะครับ ตั้งชื่อตามไอดอลที่ชอบต่อด้วยที่อยู่ของคุณนะครับ ดูอย่างคนนี้นะครับยาโตโร่สารายานะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อนี้ก็ชนะติดต่อกันรวดเลยนะครับ ส่วนคนนี้ก็แอนนารัชดานะครับ ส่วนคนนี้ก็เซฟหนองงูเห่านะครับสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยนะครับ ก็ไปตั้งชื่อตามไอดอลของคุณ แล้วก็เขตที่อยู่ของคุณนะครับ ส่วนผมก็จะมาลองตั้งแล้วก็เล่นดูนะครับโอเคไปกันเลยโอเคครับ ตอนนี้ผมได้ชื่อแล้วนะครับ ขี้เวียงขี้วีดเกี้ยวกราด พร้อมจะบวกกับทุกคนและพร้อมด่านะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อ ควิน หนองตอนะครับ ตัวละครที่จะเล่นวันนี้ก็คือสลากนะครับ ผมไม่เคยเล่นเกิดเลยสักครั้ง เพราะว่าหาจังหวะตีไม่ได้กว่าจะได้ตีเพื่อนก็ตายไปแล้วนะครับ บางเกมก็ฟาร์มมาเยอะๆ แต่ก็ไม่ได้ตีนะครับ ไม่กล้าเข้าไปตีเพื่อนตายหมด เริ่มเกมมาเราก็เจอแอคนะครับ ตัวละครที่เราแพ้ทางนะครับ แล้วเข้าไปตีเงี้ยมันก็ปั่นนะครับ ปั่นวืดวืดวืดนะครับ เราก็ต้องเล่นให้ระวังนะครับ ตอนนี้เอา creep ไว้ก่อน เดี๋ยวหาจังหวะหวดอีกทีนะครับ ในระหว่างที่ creep ดันมาเราก็บล็อกไว้นะครับ ไม่ให้ creep เดินเข้าป้อมนะครับ ถ้า creep ฝ่ายตรงข้ามโดนป้อมตีมันทำให้ creep ดันไปไวนะครับ เผื่อเลนอื่นมา gank เงี้ย เราจะลำบากเอานะครับ ตอนนี้เราก็สบายนะครับ เล่นหน้าป้อมตัวเอง ตอนนี้อับดอนยืนผิดตำแหน่งนะครับ ผมก็เลยต้องเข้าเพราะพี่ควินสะกิดไว้นะครับ ตอนแอคมาพี่ควินก็บอกให้ถอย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 นะครับ support คนนี้ก็เล่นเป็นนะครับต้นไม้ ยืนถูกตำแหน่งแล้วก็คอยกดดันฝ่ายตรงข้ามตลอดนะครับ ในระหว่างที่เลี้ยง creep อยู่หน้าป้อมนะครับ ก็สังเกตชื่อแอคมันก็มี FC ของมันนะ คิริโตะ 47 นะครับ ก็น่าจะเป็น FC ของพี่บ่าวนะครับ แต่วันนี้เรามีควินมานั่งเล่นกับเรา เดี๋ยวเราจะหวดให้ยับเลยวันนี้นะครับ อันนี้หวดครับหวดแลกไป อาบาดอนก็เติมเลือดให้ ผมก็ยังหวดอยู่หวดเสร็จแล้วก็กลับนะครับ ควินบอกมึง warp กลับบ้านเลย หมดทุกอย่างแล้ว ในระหว่างที่ warp กลับมานะครับ creep ก็ยังอยู่หน้าป้อมของเราเลยครับ ก็สังเกตดูนะครับเกมนี้ผมจะไม่ปล่อยให้ creep ดันไปไกลนะครับ จังหวะนี้ support เดินเข้าไปเปิดแอคนะครับอาบาดอนยืนผิดตำแหน่งผมก็ต้องเข้าอาบาดอนนะครับ ตีไปเรื่อยๆอาบาดอนนอนแล้วครับ ตอนนี้พลังเรายังเหลือนะครับ ก็หวดแอคไปเรื่อยๆนะครับ ดูแอคไม่ได้ตีผมสักครั้งแต่มันปั่นอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ควินนั่งยิ้มแล้วนะครับ พอใจในการเล่นสลาของเรา จังหวะนี้แอคเผาหัวนะครับ support เดิน มาเปิดนะครับผมก็เลยเข้าไปตีดู แล้วก็โดนคออับดอนใส่เกราะแล้วก็ฮิวตามนะครับหันไปดูควินนั่งเอามือจับปากตัวเองอยู่นะครับยังไม่พูดอะไรนะครับ ในระหว่างที่ฟาร์มอยู่นั้นมิลาน่าก็ ulti กลุ่มนะครับตอนนี้เราก็ 16 นาทีมีตะขอนะครับก็ไปเปิดอับดอนนะครับ เหมือนจะได้ยินเสียงโลชานตายนะครับ ฮัตก้าวาร์ปลงมานะครับโดนเก็บไป1ศพ ในความที่มีเอจิสนะครับเขาก็เกิดใหม่อีกครั้งผมก็ดึง Nature Prophet นะครับก็สลับตำแหน่งไปเสีย position นะครับ ดึงขึ้นไปแล้วโดนแอคปั่น จังหวะนี้หิวนะครับ ลองโหนบทแล้วก็โดนซอยยับยับ ตายด้วยไฟไหม้นะครับ ตอนนี้ควินบอกตายก็ไม่เป็นไรครับถึงจะตายก็ตายในไฟนะครับไม่ได้ไปตายคนเดียวนะครับ โอกาสหน้าเอาใหม่ ฟาร์มได้สักพักเพื่อนก็เรียกนะครับผมก็ใช้ตะขอดึงเปิดไปนะครับ นี่ประโยชน์ของตะขอเป็นไงแล้วเห็นไหมมีตะขอเดียวแม่งทำเกมได้ทั้งเกมอะ นี่เราก็เดินวนนะครับเดินวนหาตัว อ่อนๆตีนะครับ นี่เก็บไปหนึ่งนะครับ ใช้ตะขอดึงไม่ได้ครับ cancel warp ไม่ได้ บวกจังหวะนี้ก็ใช้ตะขอดึงนะครับ ประโยชน์ของตะขอนั้นมีมากมายเลยครับไม่ต้อง กระโดดไปจับเองครับเดินมาถึงแล้วก็ดึงเลย ผมว่าตะขอมันเหมาะกับสลากมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มี หายตัวแล้วครับ หายตัวบวกตะขอ จังหวะนี้เพื่อนร่วมทีมเราก็ชมนะครับ ตั้งแต่เล่นมาก็นานๆจะมีคนมาชมสักที ปกติมีแต่คนด่านะครับ <laughs> support เปิดเราก็ตะขอเข้าไปนะครับ ด้วยความที่มี Aegis อยู่เราก็เลยไม่ถอยนะครับ มิลาน่าโดดเข้ามา แอ็กก็โดดมาคอ สุดท้ายมิลาน่าก็ต้องตาย ผมเกิดใหม่นะครับ ก็ ตีป้อมก่อน จังหวะนี้ผมก็ยืนล่อแอ็กนะครับ แอ็กก็อยากจะเข้านะครับ ผมก็รู้ระยะบิงของเขานะครับ ก็เดินเข้าออกเข้าออกเรื่อยๆครับ นะครับ พอเขาจะเข้าผมก็เดินออกนะครับ จังหวะนี้ support เปิดอีกแล้วนะครับ สตอมบินเข้าไป Black Hole แอ็กโดดเข้ามาคอนะครับ ผมก็กดฉาดให้เพื่อนนะครับ แอ็กนี่ไม่สามารถตีเพื่อนเราได้นะครับ โดดออกมาเติมเลือดก่อน ตอนนี้เราตะขอเข้าไปหา Nature Prophet นะครับ เก็บไปอย่างสบายนะครับ พอจะตายเราก็เดินออกมาเติมเลือดนะครับ หลบต้นไม้ ให้เลือดเด้งซะก่อน นะครับพอเลือดเต็มเราก็ออกมาฟาร์ม หน้าเลนเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เรามี Silver Edge มี BKB มีตะขอนะครับ ส่วนคทาฟ้า เดี๋ยวค่อยทำนะครับ มันไม่ได้ เล่นยากขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยทำเป็นชิ้นถัดไป จังหวะนี้เดินวนหาที่เข้าอยู่นะครับ เจอแอคฟาร์มอยู่ข้างล่าง ผมก็เลยตะขอลองดูนะครับ ครั้งนี้ก็กลายเป็นแอคนุ่มนิ่มไปแล้วนะครับ ไอเทมเราเยอะแล้ว ตอนนี้เราจะไม่ได้ไปไกลเลยครับ หลังจากแอคตายผมก็รู้สึกปลอดภัยแล้ว ไม่มีใคร เข้ามาทำ damage ได้แล้วนะครับ เพราะว่าทีมตรงข้ามเนี่ย โดนทำเกมทั้งเกมนะครับ ก็ไม่ได้ฟาร์ม อย่างสเปคอย่างฮัตก้าเงี้ยของก็ไม่ค่อยมีนะครับ ผลของการเอาไอดอลมาเป็นชื่อมันทำให้เราตั้งใจเล่น แล้วก็นึกถึงไอดอลของเราเวลาเล่นเนาะมันก็เลยทำให้เล่นดีด้วยนะครับ อย่างเช่นเราเล่นไปเงี้ยถ้าเป็นควินมันจะทำยังไงวะอย่างเงี้ย เราก็คิดไปด้วย มันก็ทำให้เกมมันสนุกขึ้นอ่ะ ถ้าใครอยากชนะก็ลองไปเปลี่ยนชื่อตามดูนะครับ ก็ไปหาไอดอลของคุณสักคนแล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับ ใครอยากตั้งชื่ออะไรก็เม้นบอกกันได้นะครับ ก็ เผื่อมันตลกผมก็จะขำให้นะครับ <laughs> หลังจากที่เปลี่ยนชื่อตามนะครับ ก็ทำให้เราเล่นชนะ หลังจากไม่ได้เล่นชนะนานแล้วนะครับ แมตช์ ล่าสุดที่เล่นชนะก็คือ 6 เดือนที่แล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากดูคลิปเพลินๆแบบนี้ก็กดติดตามไว้นะครับ